วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญรวมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะอาด ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเอ่ยตอนบ่าย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ CMRUinbox พบกับแปม พิมพ์สิริจินาจันทร์ นักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พิธีกรรับเชิญในรายการ CMRUinbox ประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ พบกันในครั้งนี้ทางรายการ CMRUinbox กลับมาพบกับคุณผู้ชม ในบรรยากาศแห่งความชุ่มฉ่ำ นั่นก็คือบรรยากาศของเทศกาลปีใหม่ไทย หรือว่าวันสงกรานต์ที่เวียนมาบรรจบครบอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความสุขความอบอุ่น เพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ญาติพี่น้องและผองเพื่อน จะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาตลอดทั้งปี และในครั้งนี้ค่ะ ทางรายการ CMRUinbox ก็ไม่พลาด ที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสำรวจเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆชาวรั้วดำเหลือง ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะไปเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ที่ไหนและเป็นใครกันบ้าง พร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
Da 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 da.
ค่ะสงกรานต์ปีนี้นะคะก็ได้วางแผนกับครอบครัวจะไปเที่ยวเชียงรายค่ะ ไปหาคุณยายค่ะ ก็อยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าเล่นน้ำก็อย่าเล่นแรงจนเกินไปนะคะ เล่นน้ำให้มีสติด้วยค่ะ อยากจะให้ทุกคนนะคะได้กลับบ้านค่ะ ไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปเล่นน้ำกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่เพื่อรักษาขนบประเพณีของเราไว้ค่ะ
ปีนี้วางแผนไว้ว่าจะไปเที่ยวแถวแถวรอบคูเมืองเชียงใหม่ครับ เพราะว่าใกล้บ้านดีครับ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่ดีงามของไทยนะครับ ก็เราควรจะรักษาไว้นะครับ แต่งกายด้วยชุดมิดชิดนะครับ ช่วยกันรักษาประเพณีนี้ไว้นะครับ ให้คงอยู่อีกนานครับ คนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาล สงกรานต์นี้นะครับ ก็ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ควรเมาแล้วขับครับ สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญนะครับ ถึงแม้จะมีขนาดเล็กที่สุดในสังคมนะครับ แต่เป็นสถาบันที่มีความสำคัญมากนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ เราควรจะไปเที่ยวหากิจกรรมไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ เพื่อสร้างความรักอบอุ่นกันระหว่างครอบครัวนะครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลวันสงกรานต์สำหรับกุ้งเองกุ้งก็จะไปเฉลิมฉลองกับครอบครัวที่บ้าน เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของครอบครัวให้แน่นแฟ้ง และอบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่คนไทยของเรา และที่สำคัญนะคะอย่าลืมในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง หรือการเล่นน้ำสงกรานต์ก็ขอให้เล่นด้วยความระมัดระวัง และ ขับขี่อย่างมีสติอยู่เสมอนะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับสงกรานต์ในปีนี้นะครับ ตัวผมเอง คงกลับไปเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านเกิดที่จังหวัดพะเยาครับ โดยเฉพาะที่กวานพะเยา ซึ่งมีการจัดงานสืบสานประเพณีวันสงกรานต์มาเช่นทุกๆปี และในปีนี้ตัวผมเองได้ถือโอกาสวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์กลับบ้านและไปเที่ยวดังเช่นทุกๆปีครับ ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองและผู้อื่น โดยคำนึงถึงข้อห้ามต่างๆนะครับ เช่น การงดใช้แป้งหรือสิ่งเจือปนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ งดดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ และรณรงค์ในการเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะครับ โดยการใช้ขันน้ำตามขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมครับ และรณรงค์การแต่งกายอย่างสุภาพเรียบร้อยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ใส่ผ้าไทยหรือชุดพื้นเมืองนะครับ และสุดท้ายนี้ขอฝากถึงคุณผู้ชม ในส่วนของการร่วมส่งเสริมความรักต่อสถาบันครอบครัวนะครับ โดยการมอบความรักความอบอุ่นให้แก่บุคคลในครอบครัว และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพนับถือต่อผู้ใหญ่ ดังนั้นจึงมีการรดน้ำดำหัวและขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตัวเองและครอบครัวอีกด้วย สงกรานต์สร้างสรรค์ ยึดมั่นประเพณี ปลอดภัยทุกชีวี สามัคคีทั่วไทย ขอบคุณครับ
สงกรานต์ปีนี้นะคะ วางแผนว่าจะไปเที่ยวเชียงรายค่ะ กลับบ้านค่ะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวค่ะ ไปกันหลายๆคนค่ะ สนุกดีค่ะ ก็พากันไปไหว้พระทำบุญนะคะ ที่วัดในวันสงกรานต์ก็ใช้วันหยุดที่มีนะคะ เพิ่มความสุขให้กับครอบครัวนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อยู่อยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ หากิจกรรมสนุกๆทำกันค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ครอบครัว มีความอบอุ่นดูรักกันค่ะ
ผมจะกลับบ้านครับไปสระเกล้าดูดำหัวนะครับดูผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็อาจจะไปเล่นน้ำดูกับเพื่อนๆหรือไม่ก็เข้าวัดนะครับดูทำบุญนะครับเพื่อเสริมเป็นสิริมงคลคือดูสงกรานต์ในทุกๆปีเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นปีใหม่ของดูเมืองไทยดูก็ว่าได้ครับ นักท่องเที่ยวต่างๆก็เข้ามาในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรที่จะโชว์ดูวัฒนธรรมดูประเพณีนะครับเพื่อให้ดูชาวต่างชาติได้รู้ว่าสงกรานต์บ้านเราเนี่ยก็คึกคักไม่แพ้กว่าประเทศอื่นๆเหมือนกันการดูเล่นน้ำนะครับก็ไม่ควรที่จะเล่นแรงหรือจนเกินไปนะครับพวกน้ำแข็งดูพวกนี้ก็อย่าไปสาดดูใส่กันดูหนักดูมากเกินไปนะครับเล่นกันเบาๆเอาดูพอดีพองามครับผมสำหรับดูการเดินทางนะครับถ้าหลีกเลี่ยงดูการใช้รถได้ก็ควรที่จะเอาไปไหนดูก็ไปด้วยกันเนี่ยครับใช้วิธีขึ้นรถสายประจำทางมากกว่าครับเพราะว่าดูทางรัฐเองทางทางจังหวัดเองก็ได้จัดรถไว้พร้อมดูเรียบร้อยหมดสำหรับดูวันสงกรานต์นะครับวันครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเลยก็ว่าได้ในการที่ลูกลูกๆหลานๆจะกลับมานะครับมาดำหัวท่านนะครับมาอยู่กันดูพร้อมหน้าพร้อมตานะครับซึ่งดูถือว่าเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีนะครับให้ให้กับครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านคนไหนที่มีแผนว่าจะกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือญาติๆนะครับก็ ยินดีด้วยครับที่จะได้มีความสัมพันธ์มีความผูกพันดูกันในดูครอบครัวดูเพิ่มมากขึ้นครับขอให้สงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดุปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้ดูสถาบันครอบครัวทุกครอบครัวนะครับมีความผูกพันมีความสุขกันมากๆด้วยครับ
คิดว่าน่าจะท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เชียงใหม่ เข้าวัดทำบุญค่ะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะสำหรับผู้หญิงไม่ควรที่จะใส่สั้นค่ะ สั้นมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าอ่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณผู้หญิงค่ะสำหรับเยาวชนนะคะ ควรที่จะไปรดน้ำดำหัวพาครอบครัวค่ะ ไปไปเข้าวัดทำบุญ หรือถ้าอ่าไม่ทำบุญแถวบ้านก็อาจจะไปที่ดอยสุเทพ หรือว่าไปดอยอินทนนท์ที่ไหนก็ได้ค่ะ ไปการ อ่าให้เวลาให้ความสำคัญกับครอบครัวค่ะ
ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ก็เรียกได้ว่าตัวแทนจากชาวราชภัฏเชียงใหม่ก็เตรียมพร้อมที่จะรับความสุขกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวละค่ะโดยเฉพาะหลายๆคนนะคะที่เดินทางมาเรียนไกลๆอย่างต่างจังหวัดนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ไปพบปะกับญาติพี่น้องนะคะกราบขอพรจากท่านแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและในวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีค่ะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเนื่องจากเป็นวันครอบครัวด้วยค่ะ ด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของความเจริญของสังคมเมืองทำให้บริบทของสังคมไทยแปรเปลี่ยนจากสมัยก่อนที่มักจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ลักษณะเป็นครอบครัวขยายประกอบด้วยพ่อแม่ พี่น้องญาติรวมกันอยู่ในบริเวณบ้านเดียวกันความใหญ่เล็กของบ้านขึ้นอยู่กับจำนวนคนและต่อเติมขนาดของบ้านเรื่อยไปตามจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นถึงเทศกาลก็ทำข้าวของอาหารไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านญาติพี่น้องจะเข้ามาร่วมมือช่วยเหลือกัน ข้าวของอาหารที่เหลือก็จะแบ่งปันแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง แต่ปัจจุบันวิถีชีวิตของครอบครัวในสังคมไทย เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก สมาชิกในครอบครัวต่างต้องดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ หนุ่มสาวที่อยู่ต่างจังหวัดก็เข้ามาในเมืองเพื่อหางานทำ ทำให้หลายครอบครัวต้องทิ้งญาติผู้ใหญ่ที่เฒ่าชราไว้ตามลำพัง ความอบอุ่นและใกล้ชิดกันในครอบครัวก็เลือนหายเสื่อมคลายไปด้วย และด้วยเหตุนี้เอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คณะรัฐมนตรี ซึ่งมีพลเอกชาติชายชุนหวัน เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เสนอมติต่อรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และได้อนุมัติให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปี เป็นวันครอบครัว ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ของไทย เพราะโดยส่วนใหญ่ในวันนี้เป็นวันที่สมาชิกในครอบครัวมีโอกาสพบปะกันได้โดยสะดวก จึงให้ถือโอกาสเดียวกันนี้ เป็นวันแห่งการรวมญาติ รวมครอบครัว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการี รดน้ำดำหัว ตลอดจนการขอพรผู้ใหญ่ตามประเพณีไทยที่เคยปฏิบัติค่ะ นอกจากความสนุกสนานจากการเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่นับวันจะยิ่งเลือนลางสูญหายไปไปตามกาลเวลา นั่นก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ที่นับวันจะยิ่งเลือนลางสูญหายไป ดังนั้นแล้วนะคะ ทางรายการ CMRUinbox ขอเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกจิตสำนึกของเยาวชนไทย ให้หันมาใส่ใจในประเพณีวัฒนธรรมของไทยให้มากขึ้น รวมถึงร่วมกันสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้ให้คงอยู่สืบไปค่ะ สงกรานต์ปีนี้นะคะ เล่นน้ำเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ และขอพรจากท่านด้วยนะคะ ประเพณีรดน้ำดำหัวถือเป็นประเพณีที่ดีงามอีกประเพณีหนึ่งที่ประชาชนชาวไทย ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งในการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ หรือญาติผู้ใหญ่ บุคคลที่ตนให้ความเคารพนับถือ การรดน้ำดำหัวนั้นเป็นการขอโทษ ขออภัยซึ่งกันและกัน ที่เคยล่วงเกินกันในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการล่วงเกินทางกาย ล่วงเกินทางวาจา หรือว่าการล่วงเกินทางใจ ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ต่อหน้าหรือว่าลับหลังก็ตาม ประเพณีรดน้ำดำหัว หรือบางครั้งก็เรียกว่า ประเพณีปีใหม่เมือง จะมีในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เดือนเมษายนของทุกปี โดยประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะกระทำการในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์เพียงวันเดียว หรือที่เรียกกันว่าวันเถลิงศกนั่นเองค่ะ สงกรานต์ปีนี้ทางรายการ CMRUinbox ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่าน พบแต่ความสุขและเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยสิ่งดีๆนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ CMRUinbox แล้ว ในครั้งหน้า CMRUinbox จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเรื่องราวรอบรั้วราชภัฏเชียงใหม่เรื่องใดที่ไหน ติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วี ที วี เคเบิล ที วี ของคนเชียงใหม่ และทางลิงก์ YouTube ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดาดา ดาดาดาด Da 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 วันนี้เป็นวันสงกรานต์